เมื่อพลเอกประยุทธ์ปล่อยหมัดแรกเป็นงานมวลชนและเป็นเวทีมวลชนที่ถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับฝั่งของเพื่อไทยรู้อยู่แล้วว่า เขาต้องปะหมัดและตำแหน่งที่เพื่อไทยต้องการก็คือ แลนสไลด์อุ๊งอิ๊งเป็นนายกจึงเปิดยุทธการครอบครัวเพื่อไทยขึ้นถ้าเปรียบมวยกันปอนต่อปอนเนี่ย ฝั่งเพื่อไทยเนี่ยดีกว่านะครับ ก็เลย มองข้าม จุดบกพร่องมองข้าม เรื่องที่ไม่สมประกอบ ในวันที่ เก้ามกราคม ก็ปล่อยฝั่งพลเอกประยุทธ์ไปเมื่อพลเอกประยุทธ์ปล่อยหมัดแรกเป็นงานมวลชนและเป็นเวทีมวลชนที่ถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับอาจจะมีพรรคการเมือง พรรคหนึ่งเคยจัดใหญ่กว่านั้นก่อน จัดที่สกลนคร ก็คือพรรคภูมิใจไทย ที่รวมสกลนครกับนครพนมมา แล้ว ท่านรองประธานสภา สุภชัยโพสุข ขึ้นไปพูดบนเวที และพูดจนกระทั่งต้องออกมาขอโทษกลางสภา ตรงนั้นก็ถือว่าจัดคนมาเยอะครับ น่าจะมากกว่า สองหมื่น เพียงแต่ว่าคนที่พูดบนเวทีน่ะ ทั้ง สหายแสงทั้ง รัฐมนตรีอนุทินหัวหน้าพรรคเนี่ย พูดง่ายๆก็คือไม่สามารถที่จะ สร้างพลังทางการเมืองในเวทีคน สองหมื่น กว่าคนได้ มันก็สูญเปล่า แต่เวทีของพลเอกประยุทธ์ครับ คนก็น่าจะเฉียดหมื่นนะ แต่ก็ถือว่าสร้างพลังเพราะ พลเอกประยุทธ์ ท่านเป็นตัวแทน ของคนที่จะต้องมาต่อสู้กับครอบครัวชินวัตร คนที่วางเกม ให้กับพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ โฆษกตั้งแต่การจัดรูปแบบตั้งแต่เอาคนไปนั่ง ใส่เสื้อ แดงขาวน้ำเงินเป็นสีธงชาตินั่งไปนี่ ก็เป็นการวางแผนของคุณสนธิญาณ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มขวาจัด เป็นแกนนำของฝ่ายขวาจัด และมีเป้าหมายก็คือต่อต้าน ตระกูลชินวัตร งานรูปแบบก็ออกมาตรงตาม ที่ฝั่ง คนวางแผนไว้เขาต้องการนะครับแต่ไม่ถูกใจเราหรือถูกใจเราเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เขาเอาตามเป้าหมายของเขา เพราะเขาต้องวางพลเอกประยุทธ์ เป็นคนที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับตระกูลชินวัตรต่อสู้ต่อสู้กับอดีตนายกทักษิณต่อสู้กับลูก ของอดีตนายกทักษิณก็คืออุ๊งอิ๊ง นี่แผนเขาเป็นแบบนี้ เขาก็เดินตามแผนเขาสำเร็จ สร้าง สัญลักษณ์ผู้นำ ที่จะต่อสู้กับตระกูลชินวัตรขึ้นมาได้ เมื่อพลเอกประยุทธ์ปล่อยหมัดแรก ฝั่งของเพื่อไทยรู้อยู่แล้วว่า เขาต้องปะหมัด และตำแหน่งที่เพื่อไทยต้องการก็คือ แลนสไลด์อุ๊งอิ๊งเป็นนายก จึงเปิดยุทธการครอบครัวเพื่อไทยขึ้น สิบห้ามกราคมมีการแถลงข่าวไปแล้ว ผมมาย้ำ และเลือกจังหวัดอุดร ซึ่งแต่ก่อน เรียกอุดรว่าเป็นเมืองหลวงของเสื้อแดงแต่วันนี้คำว่าเสื้อแดงก็ไม่ได้อยู่ในความรู้สึกของแกนนำพรรคเพื่อไทยอีกแล้ว จึงเปลี่ยนเป็นเมืองหลวงของเพื่อไทยซึ่งก็เป็นครั้งแรกครับ ที่มีการดัดจากเมืองหลวงของเสื้อแดงเป็นเมืองหลวงของเพื่อไทย ท่านทั้งหลายครับวันนั้นก็เป็นการเอาคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยขึ้นเวทีซึ่งคาดหมายว่าน่าจะมีคนมาทั้งหมดประมาณ สามหมื่น คนจะกลายเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าของพรรคภูมิใจไทยที่จัดที่สกลและใหญ่กว่าเวทีของพลเอกประยุทธ์แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่า พรรคเพื่อไทย ได้จัดกระบวนการให้ดีเยี่ยม กว่า พรรครวมไทยสร้างชาติหรือเครือข่ายของประยุทธ์ก็คือ การนำเสนอบุคคลบนเวที คุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนที่ต้องมีการฝึกฝนในการพูดซึ่งผมก็เชื่อว่า ทีมสตาฟในการฝึกฝนคุณอุ๊งอิ๊งนั้น น่าจะเป็นทีมที่มีความสามารถเพราะต้องปั้น ให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย เพราะถือว่า born to be คือเกิดมาเพื่อจะเป็นนายกรัฐมนตรี ตระกูลชินวัตรเป็นตระกูลที่จะต้องมีนายกรัฐมนตรี มากที่สุดแต่ก่อนเรามองตระกูลเสนีปาโมช ตระกูลปาโมชนะครับ ท่านเสนีปาโมชท่านคึกฤทธิ์ปาโมชตระกูลปาโมชเป็นนายกสองคน ตอนนี้ ชินวัตรเป็นสองคน ก็คือท่านทักษิณ กับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ถ้าได้คุณอุ๊งอิ๊งเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีอีกเนี่ย ก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่นามสกุลชินวัตร เป็นคนที่สาม ทั้งที่ความจริงคุณสมชายก็เป็นคนในตระกูลชินวัตรเนี่ยเป็นเขย เป็นสามีของน้องสาวอดีตนายกทักษิณน่ะ แต่ก็ไม่ใช่ชินวัตร โดยเลือดเนื้อ ก็ต้องดูครับว่า ชินวัตรจะทำลาย ครองสถิติมีคนในตระกูลนี้เป็นนายกรัฐมนตรี มากที่สุด หรือไม่ เพราะตอนนี้ ได้สองเท่ากับตระกูลปราโมท เมื่อเขาวางไว้อย่างนี้ และผมก็เชื่อแน่ว่า ภาพที่ออกมา ที่จังหวัดอุดรทุ่งศรีเมืองนี่ น่าจะต้องดีกว่าภาพที่ออกมา จากศูนย์ประชุม แห่งชาติสิริกิติ์ เพราะดูแต่ละคนแล้วนี่ครับ ก็ถือว่า ขณะนี้ทีมปราศัยลำดับหนึ่งของประเทศ เปรียบเทียบพรรคการเมืองต่างๆนะครับ ต้องยอมเขานะ ว่า พรรคเพื่อไทย เป็นทีมที่ ดีกว่าทุกทีม ที่เขาเปิดตัวกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง หมอชลน่าน นี่ก็ พูดได้ครับฟังได้ แต่ถัดลงมาเนี่ยคุณสุทินคลังแสงสสสุทินคลังแสงอดิศรเพียงเกต ก็เป็นคนอีสานซึ่ง ถือว่าจะต้องเข้ามารับผิดชอบในการนำทัพภาคอีสาน ตามลงมาก็คุณณัฐวุฒิ นี่ก็ระดับประเทศอยู่แล้ว ณัฐวุฒิใสเกื้อ คุณจิราพรสสร้อยเอ็ดเนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้ถ้าเปรียบเทียบ กับรวมไทยสร้างชาติพีรพันธ์สารีรัฐวิภาสไตรรงค์สุวรรณคีรีหรือแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าเปรียบมวยกันปอนต่อปอนเนี่ย ฝั่งเพื่อไทยเนี่ย ดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณสุทินคลังแสงไม่ว่าจะเป็นคุณจิราพรสินธุไพร ไม่ว่าจะเป็นคุณณัฐวุฒิ ใสเกื้อ คุณอุ๊งอิ๊ง หรือแม้กระทั่ง หมอชลน่านหัวหน้าพรรคถ้าดู เปรียบเทียบกัน หัวหน้าพรรค ชลน่านเปรียบเทียบกับหัวหน้าพรรค พีรพันธ์สารีรัฐวิภาค ถ้าในบทบาทการต่อสู้บทบาทการนำเสนอในเวทีสาธารณะซึ่งมีประชาชน มาฟังเป็นจำนวนพันจำนวนหมื่นคนนั้นเนี่ย ต้องบอกว่า หมอชลน่านเนี่ย ดีกว่า นี่ต้องพูดความจริงนะครับ และไปดูตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เปรียบเทียบกันระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เปรียบกับคุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร หลายเวทีที่ผ่านมา ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับการสื่อสาร สาธารณะนั้น คุณอุ๊งอิ๊ง ดีกว่าพลเอกประยุทธ์ สื่อสารเข้าใจสื่อสารเป็นระบบไม่สับสน ไม่พูดย้อนหน้าไม่พูดกลับหลัง เรียงลำดับขั้นตอน ส่วนพลเอกประยุทธ์ครับ สื่อสารแบบพลเอกประยุทธ์ พูดในสิ่งที่พลเอกประยุทธ์เข้าใจแต่ผู้ฟังไม่เข้าใจ พูดย้อนกลับไปกลับมาย้อนหน้าย้อนหลังไม่เรียงประเด็น คนฟังพลเอกประยุทธ์ออกเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคนที่มี สติ สมาธิที่ต้องเข้าหลัก มีญาณสมาธิ ถึงจะฟังออก คนธรรมดานี่สับสนวุ่นวายไปหมด ดังนั้นคุณอุ๊งอิ๊ง น่าจะ ได้เปรียบมากกว่าพลเอกประยุทธ์ มาดูระดับรองรองลงมา ต้องเข้าใจนะครับ ว่า ดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีถ้าจะเปรียบก็อายุรุ่นราวคราวเดียวอาจจะมากกว่าคุณอดิศรเพียงเกษ แต่ ต้องยอมรับความจริงว่า ความน่าเชื่อถือของสังคมนั้นเนี่ย ดร.ไตรรงค์ ท่านเป็นรัฐมนตรีมาหลายกระทรวงแล้ว ท่านก็มีความน่าเชื่อถือมากกว่านี่ต้องยอมรับความจริง ส่วน จะพูดมันกว่าหรือไม่ นั่นเป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนชอบแล้วแต่จริตใครแล้วแต่จริตมัน ภาษาของท่านไตรรงค์เนี่ย คนภาคใต้อาจจะชอบแต่คนอีสานฟังแล้วมันไม่เข้ารูหู มันไม่ถูกหู หรือภาษาของคุณอดิศร พูดที่อีสานอาจจะชอบ แต่ไปพูดภาคกลางภาคกรุงเทพ หรือไปภาคใต้ มันอาจจะไม่เข้าหู นี่ก็เป็นแล้วแต่จริตของพี่น้องประชาชน ในภูมิภาคนั้นๆส่วนคุณสุทินคลังแสงที่ต้องอธิบาย ท่านเป็นคนพูดในลักษณะให้ความรู้ ท่านก็คงไม่ต้องปราศัยแบบมันล่ะครับ เพราะท่านก็ไม่ถนัดในเรื่องการปราศัยมันแล้วเฮแล้วปลุกอารมณ์แต่ให้ความรู้ ท่านได้ เรื่องนี้ รวมไทยสร้างชาติยังไม่มีนะครับ เขาอาจจะต้องหามา ส่วนคนรุ่นใหม่ในรวมไทยสร้างชาติเนี่ย ถ้าจะเปรียบเทียบระหว่าง น้องน้ำ สินธุไพรเนี่ยกับ เอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ยก็อาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันอายุต่างกันไม่มากนัก ถ้าได้ปะมือกันสักทีนี่ ผมก็ว่าน่าจะ เป็นคู่ที่มันเหมือนกัน เพราะเป็นคนอายุต่ำกว่าห้าสิบด้วยกันทั้งสองคนเป็นคนรุ่นใหม่ เรียนต่างประเทศภาษาดี น่าจะ ลองปะหมัดดูซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจะเปรียบได้ว่าใครเหนือกว่ากันนี่ผมเปรียบทีมงานให้ท่านทั้งหลายได้เห็นนะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ย เพื่อไทยนี่เหนือกว่าเหนือกว่าทีมเรื่องของการปราศัยบนเวทีการอธิบายต่อพี่น้องประชาชน เหนือกว่าของ รวมไทยสร้างชาติหลายเท่าตัวนะครับและผมอธิบายต่อไปอีก หลายคนคิดว่า วันนี้โลกมันเข้าสู่โซเชียลแล้ว อาจจะไม่จำเป็นจะต้อง จัดเวทีปราศัยใหญ่มีคนมาฟังกันเยอะแยะมีคนมาฟังกันเป็นพันเป็นหมื่น นักการเมืองบางพรรคอาจจะเห็นว่าไม่สำคัญ แต่จริงๆไม่ใช่ครับ การปราศัยที่มีคนมาฟังจำนวนมากนั้นมันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือทางการเมือง เชื่ออยู่แล้วยิ่งเชื่อมากขึ้นกลายเป็นศรัทธา ความเชื่อถือจะไม่มีวัน เสื่อมสลาย ก็เพราะอดีตนายกทักษิณท่านทำอย่างนี้มาไง ในพื้นที่ภาคอีสานทำตั้งแต่นู่นนะครับ ไทยรักไทยมันจึงฝัง ดี เอ็น เอ ของไทยรักไทยต่อมาที่พลังประชาชนต่อมาที่เพื่อไทย กับคนอีสานและคนภาคเหนือ เหมือนกันครับ ภาคใต้ พรรคประชาธิปัตย์ก็ทำอย่างนี้มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ สมัย ก่อนท่านชวนนะครับ คุณพ่อของคุณหญิงสุภัตตามาสดิตคุณ สุรินทร์มาสดิต เดินสายปราศัยทั่วอีสาน ทั่วภาคใต้ จึงทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความมั่นใจความศรัทธา นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง เป็นการเสริมสร้างสภาวะการนำทางการเมือง ท่านดูสิครับ ในการหาเสียงเลือกตั้งแข่งกันเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ย ชี้เห็น อย่างชัดเจนว่าการเปิดปราศัยการอธิบาย ให้ ประชาชนฟังจำนวนมากนั้น สำคัญ เพราะเขาต้องการเห็นศักยภาพ ประชาชนต้องการเห็นศักยภาพของตัวผู้นำจริง ตัวผู้สมัครจริง